สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับสู่รายการคลินิกพืช by พีเอ็นเกษตร สองพันสิบแปด นะครับอยู่กับผมแท็กซี่ครับช่วงนี้ก็จะเป็นในส่วนของกว่าจะเป็นแอดนะครับ อี พี นี้ อี พี ที่สิบหกนะครับก็วันนี้แอดเองก็จะมีเรื่องมาเล่านะครับก็ขออนุญาตให้ชื่อเรื่องว่ามือปรุงยาแล้วกันนะครับหลายๆท่านสงสัยว่าเอ๊ะทำไมแอดถึงมีความเชี่ยวชาญหรือชำนาญในการเลือกใช้ยานะครับหรือการผสมยานะครับก็อย่างที่เคยบอกไปครับแอดก็เคยทำงานร่วมกับมือปืนนะครับไม่ใช่มือปืนในการที่จะไปฆ่าคนนะเป็นมือปืนฉีดยานั่นเองนะครับก็ลักษณะการทำงานของมือปรุงยานะครับก็คือว่าพูดง่ายๆก็จะทำงานสอดคล้องประสานกับทางมือปืนนะครับก็คือก่อนที่จะเขาจะลงไปฉีดก็จะต้องมีคนผสมยานั่นเองนะครับเรียกให้มันดูหรูไปเท่านั้นเองมือปรุงยานะครับก็หน้าที่ของแอดเวลา ทำงานนะครับสมัยก่อนเนี่ยเราจะใช้วิธีการเรียกว่าทำแปลงสาธิตค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าเป็นวิธีที่ได้ผลดีที่สุดเลยนะครับแล้วก็ชาวบ้านหรือเกษตรกรเนี่ยจะให้การยอมรับในส่วนของแปลงสาธิตมากที่สุดมากกว่าการที่เราไปจัดงานขายนะครับจัดแสดงสินค้าหรือว่าเอ่อเขาเรียกว่าโชว์หรือว่าให้ความรู้ในรูปแบบต่างๆง่ายสุดเลยนะครับเราจะหาพื้นที่ที่มันเรียกว่า คนเห็นได้ง่ายตามสี่แยกตามมุมตามโค้งอะไรพวกนี้ก็จะ ชิงพื้นที่นะครับกับบริษัทต่างๆนะครับเพื่อที่จะ เข้าไปติดต่อกับเจ้าของแปลงนะครับเพื่อจะ เอาสินค้าหรือยาเนี่ยนะครับมาฉีดให้ดูนะครับว่าผลิตภัณฑ์รวมของบริษัทบริษัทนี้มียาอะไรบ้างนะครับปุ๋ยฮอร์โมน หนอนหรือยาเชื้อรานะครับอะไรพวกนี้ก็ว่ากันไปหรือยาฆ่าหญ้าก็แล้วแต่นะครับก็จะทำแบบนี้นะครับทุกเช้านะครับในการทำงานของแอดสมัยก่อนเนาะจะเรียกว่าเป็นฝ่ายส่งเสริมก็ได้แล้วกันนะครับ ถ้าเป็นในส่วนของ นาข้าวนะครับเช้าๆเลยนะครับแอดก็จะขับรถไปในแปลงนะครับก็คือนัดหมายกันไปแล้วเนี่ยรอบหนึ่งเนี่ยประมาณสัก สามถึงห้า แปลงในช่วงเช้าตั้งแต่ตีห้านะครับอพอเริ่มมีแสงก็เริ่มฉีดกันเลยนะครับหน้าที่แอดก็ขับไปปุ๊บก็จะนัดมือปืนไว้ตามเวลาตามช่วงเวลาในหมู่บ้านตรงนี้ในตำบลนี้อำเภอนี้ก็ว่ากันไปพอไปถึงปุ๊บแอดก็จะมีอุปกรณ์นะครับสำหรับการผสมยาแล้วก็จะมีตัวยาของบริษัทหลากหลายขึ้นอยู่วัตถุประสงค์ว่าเราจะทำตลาดตัวไหนนะครับในพื้นที่นั้นๆนะครับอย่างยกตัวอย่างเช่นนะครับจะทำยาหนอนหรือยาเชื้อรานะครับในนาข้าวนะครับเราก็ดูระยะข้าวก่อนว่ามันมันถูกต้องไหมเป็นระยะที่ มีปัญหาตัวนี้หรือเปล่านะครับแล้วก็ ฉีดเปรียบเทียบให้ดูมีแปลงที่ใช้และไม่ใช้นะครับพอหยิบอุปกรณ์ออกมาแอดก็จะหยิบยาออกมาแล้วก็คำนวณพื้นที่ถามเจ้าของแปลงนะครับ สภาพหน้างานนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับจะลงฉีดได้ไหมใช้คนฉีดกี่คนนะมาถึงตรงนี้ขั้นตอนสำคัญละนะครับก็คือพอคุยกับเจ้าของแปลงแล้วนะครับว่าพื้นที่ตรงนี้สมมุติว่าห้าไร่นะครับห้าไร่เราก็จะถามมือปืนมือปืนมีกี่คนนะครับสมมุติว่ามือปืนมีห้าคนนะครับหรือมือปืนมีสามคนเอาห้าคนก่อนแล้วกันถ้าห้าคนสมมุติว่าเราถามว่าแปลงนี้ห้าไร่เนี่ยท่านจะฉีดกี่กี่เป้ใช่ไหมครับเราก็จะถามไปแบบนี้มือปืนเขาอาจจะตอบว่าห้าเป้นะครับก็ง่ายเลยนะครับเราก็เอายานะครับอัตราใช้สมมุติว่าอัตราใช้ อยู่ที่ยี่สิบซีซีต่อไร่ใช่ไหมครับสมมุติว่าที่ห้าไร่ใช่ไหมครับเราก็เอายี่สิบคูณห้าเนาะก็จะเป็นหนึ่งร้อยซีซีเนาะยังไงเราใช้ยาหนึ่งร้อยซีซีแน่นอนนะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็มาดูว่าเขาจะฉีดห้าเป้ก็ไม่ยากเลยเอายาใส่ไปในกระบอกตวงหรือถังตวงนะครับให้มีปริมาตรสัก ใส่น้ำไปก่อนสักอันนี้ก็ได้สัก สองร้อยซีซีนะครับแล้วก็ใส่ยาไปหนึ่งร้อยซีซีหรือมากกว่านั้นก็ได้นะครับหรือว่าเอาสักห้าร้อยแล้วกันห้าร้อยใส่น้ำไปห้าร้อยมิลลิลิตรเนาะห้าร้อยซีซีเสร็จแล้วก็ใส่ยาเข้าไปหนึ่งร้อยใช่ไหมครับมันก็จะกลายเป็นปริมาตรคร่าวๆประมาณหกร้อยนะครับจากนั้นเราก็อาจจะ เติมน้ำให้ครบหนึ่งลิตรหรือ พันซีซีหรือพันมิลลิลิตรนะครับแล้วเราก็แบ่งให้กับมือปืนฉีดยาหรือคนฉีดยาเนี่ย คนละหนึ่งถังก็คือ สองร้อยซีซีก็คือเอาพันซีซีนะครับปริมาตรรวมของยาเนี่ย หารห้านะครับก็จะได้ห้าถังก็คือคนละสองร้อยซีซีผมก็จะตวงยาให้กับมือฉีดยาเนี่ยคนละสองร้อย สองร้อย สองร้อย สองร้อยแล้วก็ใส่กระปุกไปหรือเทลงถังแล้วเดินเลยนะครับหรือกรณีนะครับที่อาจจะ เยอะกว่านั้นนะครับยกตัวอย่างเช่นนาข้าวสัก สิบไร่นะครับสมมติสิบไร่นะครับจะฉีดสิบไร่พอเราไปถึงหน้างานสมมติแปลงที่สองแล้วกันเราไปถึงหน้างานเราเจอว่าแปลงเนี้ยสิบไร่เราต้องการทดลองทั้งหมดเลยสิบไร่นะครับสมมตินะเราอาจจะทดลองยาหลายอย่างอย่างเช่นฮอร์โมนนะครับหรือว่า ยาหนอนยาเชื้อราไปพร้อมๆกันเราก็คำนวณก่อนเลยนะครับว่าอัตราต่อไร่ ยาแต่ละตัวใช้เท่าไหร่นะครับ ออย่างเช่นฮอร์โมนตัวนี้ใช้ สามสิบซีซีต่อไร่นะครับสิบไร่ก็ง่ายๆเอาสามสิบคูณสิบนะครับก็จะได้เป็นสามร้อยอันนี้คือฮอร์โมนตัวที่หนึ่งเนาะสามร้อยซีซีแล้วต่อไปนะครับจะเป็นยาหนอนสมมุติว่าเขาบอกว่าให้ใช้ สี่สิบซีซีต่อไร่นะครับพอสิบไร่ก็เป็นสี่ร้อยนะครับปริมาตรรวมก็มากขึ้นเนาะแล้วต่อไปเป็นยาเชื้อราเขาบอกว่าห้าสิบซีซีต่อไร่นะครับสิบไร่ก็จะใช้ประมาณ อ่าเมื่อกี้เมื่อกี้แอดบอกว่า ห้าสิบซีซีต่อไร่เนาะก็คือสิบไร่ก็คือห้าร้อยซีซีสมมตินะแบบนี้ปริมาตรรวมนะครับก็คือสามร้อย สี่ร้อยและห้าร้อยนะครับรวมกันก็จะได้นะครับ หนึ่งพัน สองร้อย ซีซีเนาะหรือ หนึ่งลิตรกับอีกสองร้อยซีซีนั่นเองนะครับจากนี้พอเรารู้ปริมาตรยาที่รวมจะประมาณนี้แล้วคราวนี้เราก็ดูก่อนว่ามือปืนเนี่ยเขามากันกี่คนนะครับสมมุติว่าเขามาสองคนเนาะหลักการสำคัญคือไม่ต้องแบ่งงานให้เท่าๆกันเนาะเขามาด้วยกันก็ต้องได้เงินเท่าๆกันเนาะว่ากี่เป้กี่ถังสมมุติว่าเมื่อกี้อย่างที่บอกสิบไร่ใช่ไหมครับเขาบอกว่าจะเดินกี่เป้สมมุติว่าเขาเดินอ่าเขาเดินอยู่ประมาณอ่าสิบสองเป้นะครับสิบสองเป้เนาะก็เท่ากับ อ่าสองคนก็มากันสองคนก็ได้คนละหกเป้เนาะจะเป้ละเท่าไหร่ก็ว่ากันไปจ่ายตังค์ว่าอาจจะคิดเป็นไร่ก็แล้วแต่นะครับแต่ที่แน่ๆเลยอ่าสองคนนี้จะได้ฉีดกันคนละหกเป้นะครับคราวนี้ยาเรามาดูปริมาตรยาเมื่อกี้เรารวมได้ หนึ่งพันสองร้อย อันนี้เฉพาะยาอย่างเดียวนะเรายังไม่รวมน้ำแล้วเราทำยังไงล่ะเราก็ต้องมีวิธีทำยังไงก็ได้ให้มันได้หกเป้ใช่ไหมครับให้มันลงตัวถ้าแอดมองแบบนี้นะครับก็อาจจะเพิ่มปริมาณใส่น้ำเข้าไปอาจจะ เป็นแอดนะแอดจะแนะนำให้ใส่น้ำให้ครบ สอง สองลิตรกับอีกสี่ร้อยซีซีนะครับก็พูดง่ายๆเติมน้ำเข้าไปอีก หนึ่งพันสองร้อยซีซีนะครับก็จะได้น้ำรวมนะครับรวมกับยาแล้วก็คือสองลิตรกับอีกสี่ร้อยหรือว่าพูดง่ายๆก็คือ สองพันสี่ร้อยซีซีตามทันไหมนะครับประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับแอดก็หารหารไปเลยสิบสองเป้ใช่ไหมครับ อ่า สองพันสี่ร้อย นะครับหารสิบสองเป้นะครับก็เท่ากับเป้ละสองร้อยเนาะอ่าเป้ละสองร้อยเสร็จแล้วเนี่ยมือปืนเขาได้คนละหกเป้ถูกไหมครับคนละหกเป้เนาะสองคนเนาะก็คือสิบสองเป้พอดีเราก็จะหาขวดเล็กๆนะครับขวดส่วนใหญ่นะอันนี้แอดไม่ได้โฆษณายาเขาจะใช้ขวดอะมูเล่นะครับขวดอัดอ่า เขาเรียกประมาณขนาดประมาณห้าร้อยซีซีนะครับเขาก็จะมีขวดอย่างเงี้ยห้าร้อยซีซีพกมาเต็มเลยเราก็จะเอายาที่ผสมเรียบร้อยแล้วที่แบ่งแล้วก็คือขวดละสองร้อยอ่าซีซีหรือเป้ละสองร้อยซีซีเนี่ยใส่ไปในขวดปึ๊บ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 ใส่ไปเลยสมมุติว่าเรียงไว้เลยสิบสองขวดแล้วก็เอายาที่ผสมน้ำเรียบร้อยแล้วเนี่ยหารออกมาก็คือใส่ไปเลยขวดละสองร้อยซีซีนะครับเขาก็จะปิดฝาแล้วก็สะพายเอวหรือว่าใส่กระเป๋าแล้วก็เดินไปเลยนะครับแบบนี้พอเขามารับยาจากเราก็รับมันไปคนละหกขวดใช่ไหมครับเสร็จแล้วเวลาเขาเดินฉีดเนี่ยถ้าเป็นนาเนี่ยเขาก็จะอีกฝั่งหนึ่งมันจะมีน้ำ พอเขาตวงน้ำฝั่งนี้ใส่ยาเรียบร้อยเขาก็จะเดินฉีดไปนะครับจนไปสุดทางนู้นมันก็จะมีแหล่งน้ำอยู่เขาก็จะควักเอายานะครับที่เราตวงให้มาเทใส่แล้วก็เติมน้ำแล้วก็ฉีดเดินกลับมาแบบเนี้ยนะครับก็ ครบจนจบสิบไร่แบบนี้สิบสองเป้ก็คือคนละหกเป้เสร็จแล้วก็อัตรายาก็ถูกต้องนะครับแล้วก็แบ่งผลประโยชน์ในการฉีดถูกต้องแค่นี้ก็จบงานแอดก็จะไปแปลงต่อไปแต่ส่วนใหญ่นะแอดก็จะผสมแล้วก็ไปผสมแล้วก็ไปเลยนะครับอ่าคราวนี้ไอ้เรื่องการผสมนะครับถ้าใครไม่เข้าใจเดี๋ยวค่อยมาถามกันอีกทีหนึ่งแล้วกันอันนี้เป็นประสบการณ์ที่เล่าให้ฟังนะครับ ว่าแอดทำงานยังไงวันหนึ่งเนี่ยถ้าส่วนใหญ่นะแอดจะทำได้ประมาณ สามถึงห้า แปลงนะครับตอนเช้าก็คือจากจุดนี้บางทีมันอาจจะไกลกันอาจจะคนละหมู่บ้านคนละตำบลอะไรพวกนี้ก็จะทำไปเรื่อยๆขึ้นอยู่กับว่า พื้นที่ตรงนี้เราจะไปส่งเสริมหรือไปแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวไหนโดยเฉพาะหรือเปล่าหรือว่าทั้งหมดเลยของบริษัทก็อยู่ที่การตกลงและพูดคุยส่วนใหญ่ก็จะมีการนัดหมายก่อนเนาะแล้วก็ค่อยไป จัดการแล้วก็ไปแก้ไขสถานการณ์หน้างานอีกทีตรงนี้มันจะเป็นประสบการณ์ของแต่ละคนที่จะ มีความชำนาญเพื่อในการแบ่งว่า จะฉีดอย่างไรนะครับส่วนใหญ่มันก็จะต้องดูจากหน้างานแล้วก็ดูจากมือปืนด้วยว่าเขาถนัดแบบไหนบางคนเนี่ยเขาจะฉีดเฉลี่ยเป้ละไร่นะครับมันก็ง่ายบางคนมันไม่ได้นะครับส่วนใหญ่นะอันนี้จากประสบการณ์แอดโดยเฉพาะนาข้าวในหลายๆพื้นที่นะครับสมมุติว่าห้าไร่เนี่ยส่วนใหญ่นะ ถ้าพื้นที่ปกติก็จะฉีดกันห้าเป้ก็คือจบก็คือเป้ละไร่แต่บางคนอาจจะขยับเป็นหกเป้หรือเจ็ดเป้ประมาณนี้บวกลบประมาณหนึ่งหรือสองหรืออย่างเช่นกรณีมีสิบไร่ถ้าเป็นมือปืนที่เป็นมืออาชีพจริงๆเนี่ยเขาจะเดินกันอยู่ที่เป้ละไร่ก็คือสิบเป้แต่ถ้าเป็นค่าเฉลี่ยของคน ปกติเนาะที่ทำงานแบบทั้งวันเนี่ยมันจะเหนื่อยแล้วมันก็จะช้าลงเขาจะคำนวณบวกลบไปเลยประมาณ หนึ่งถึงสอง เป้อย่างเช่นสิบไร่ก็อาจจะฉีดอยู่ประมาณสิบสองหรือสิบสามเป้เราก็จะคำนวณไว้เลยแล้วเราตกลงกันพอตกลงเสร็จรู้พื้นที่คำนวณปริมาณยาอัตราต่อไร่ได้นะครับใส่น้ำแล้วแบ่งบรรจุ ขวดที่จะเขาเรียกว่าเป็นสต็อกยาที่เขาจะไว้เติมเวลาฉีดเนี่ยให้มันพอดีกับพื้นที่เท่านี้ประสิทธิภาพยามันจะโชว์นะครับ ตัวยาเราผสมเองกับมือเนี่ยการผิดพลาดหรือเขาเรียกว่าอัตรายามันไม่ถูกต้องเนี่ยจะลดน้อยลงไปเยอะเลยนะครับตรงนี้สำคัญถามว่า ปัญหาอุปสรรคเจอไหมมันก็มีหลายรูปแบบเนาะบางครั้งมือปืนไม่มาตามเวลานะครับหรือแอดเองผสมยาน้ำน้ำคุณภาพไม่ได้การผสมอะไรพวกนี้ก็แก้ไขสถานการณ์ไปมันก็มีวิธีการของมันอยู่นะครับเราอาจจะเตรียมน้ำถังของเราไปเองเลยนะครับในการผสมก็จะดีที่สุดอันนี้ก็คือเป็นหนึ่งในวิธีที่แอดชอบทำก็คือมีแท็กถังน้ำยี่สิบลิตรติดรถไปด้วยเลยแบบนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะครับแล้วก็คราวนี้มันอาจจะมีบางตัวยานะครับที่มันชอบติดมีปัญหาอาจจะต้องมีตัวกรองมีผ้าหรือมี กระบวยกรองอะไรพวกนี้นะครับเพราะบางอย่างเนี่ยที่เราเจอกันบ่อยๆเลยนะครับ สมัยสมัยก่อนที่แอดเจอก็คือเรื่องของยาผงกับยาน้ำมันมักจะจับตัวกันเป็นก้อนอะไรพวกนี้ก็จะต้องมีการละลายที่ดีก่อนนะแล้วก็อาจจะมีสมัยนี้มันมีเรื่องของสารที่จะช่วยผสมยาก็ว่ากันไปนะครับใครที่เจอปัญหาก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ในเรื่องพวกสารช่วยผสมยาอะไรพวกนี้นะครับหรือยาตัวไหนผสมกันไม่ได้อะไรพวกนี้หรือจะเกิดพิษอะไรเงี้ยพวกนี้แอดก็เจอมาบ่อยนะทั้งในนาด้วยแล้วก็ในพืชผักไม้ผลเนี่ยค่อนข้างเจอเยอะนะครับแล้วก็ ความรู้ในการว่ายาตัวไหนผสมไม่ได้เนี่ยจริงๆมันหาข้อมูลได้แล้วตรงนั้นแอดก็พิสูจน์แล้วมันคือเรื่องจริงทั้งหมดนะครับแอดเคยเจอประเภทว่าเอา copper นะครับหรือ white oil ผสมกันหรือแคปแทนผสมยา อี ซี หรือ สอง สี่ ดี ผสม ตัวยาจับใบหรือว่าเป็นพวกสารน้ำมัน อี ซี พวกนี้แล้วไม่เข้ากันก็เยอะตันหัวฉีดแก้ปัญหาอะไรกันก็เยอะนะครับฉะนั้นถ้าเป็นปัจจุบันก็พยายามเลือกยานิดนึงนะเลือกยาที่มันมีแหล่งคุณภาพหรือว่าการ เลือกใช้เขาเรียกว่ารูปของสารให้มันไม่ไม่ ไม่เสี่ยงที่จะทำให้เกิดการไม่เข้ากันแบบนี้แล้วกันนะครับโอเคนะครับนี่ก็จะเป็นอีกประสบการณ์หนึ่งนะครับสำหรับมือปรุงยานะครับหรือเป็นผู้ช่วยของมือปืนฉีดยาของแอดที่อยากจะมาเล่าให้ฟังนะครับผ่านรายการในส่วนของ กว่าจะเป็นแอด อี พี นี้ อี พี ที่สิบหกนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยกับหลายๆท่านนะครับจะได้นำไปเป็นแนวทางปฏิบัตินะครับทั้งท่านที่เป็นเกษตรกรเองก็ดีนะครับเป็นมือปืนฉีดยาก็ดีนะครับหรืออาจจะเป็นน้องๆฝ่ายส่งเสริมของบริษัทต่างๆก็ดีตรงนี้ก็สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับถ้ามีปัญหาอะไรก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง แปด ศูนย์ หก สี่ สี่ หก หก นะครับหรือติดต่อทางเพจ Facebook ก็ได้นะครับหรือ ทาง YouTube ทาง TikTok นะครับชื่อเดียวกันเลย พี เอ็น เกษตร สองพันสิบแปด นะครับวันนี้ ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับที่จะมาเล่าให้ฟังนะครับในส่วนของกว่าจะเป็นแอด อี พี ที่สิบหก ไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ